สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะ
น วันนี้ก็มาพบกับเก่งและบิวช่อง Lady2see ของพวกเราอีกแล้วนะคะ เย้
เย้ สำหรับวันนี้เราก็จะไป reaction น้องๆ Trinity กันอีกแล้ว เพราะว่า
ใช
มีออก่ เรียกว่าอะไรเดีย เป็น cover เนาะเพลงพูดทำใช่เป็น
cover ใหม่
cover ใหม่ เป็นชื่อเพลงว่าพูดทำไม Original ก็คือพี่ตู่ภพธ
ใช
ร่
ซึ่งจังหวะเพลงเราก็จะคุ้นๆกันอยู่แล้วเนอะ มันก็จะแบบสนุกสนุกนิดนึงอะไรประมาณนี
ใช่ เรียก้ว่าเพลงนี้เป็นเพลงรุ่นเราเลย
<laughs> ใช่ แล้วเราเอง
ใช่ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าถ้าเป็นเวอร์ชั่นของ Trinity จะสนุกแล้วก็
ใช่ค่ะ ออกมาเป็นแบบไหน
เป็นแบบไหน เออ จะแบบว่าสู้ original ได้หรือเปล่า
ใช่ใช่ โอเค พอไหมคะบิว
ไม่รอช้า พร้อมค่ะ
โอเค เริ่มแล้วนะ 3 2 1 ก็
ได้
มาแล้ว มาแล้ว
โน มาสู้
มาแบบสูตรเลยจ้า
จะวนขอให้ตายยังไงที่เธอก็คงไม่เปลี่ยนที่อยาก
น
โอ้ย
ไป
ะ
มีชื่อแบบแนะนำตัวนะ
ฉันคงต้องปล่อย
เธอเก็บของเธอไปเลยไว้เพียงแค่
อื ม
อุ้ย
ความขมขื่นทำได้ไง
โห
พูด baby บอกฉันหน่อย
สีผมคือดีอ่ะ
จะบอกว่าเสียใจที่ทำไปไม่เคยต้องการทำร้าย
ฉันชอบแจ็คกี้ลุคนี้มาก
แจ็คกี้
ให้ฉันต้องเจ็บ เธออยากให้ฉันเข้าใจ และกระเป๋าเตรียมจะไปแล้วเธอ
ลุคแบบ หัวหน้า
ดีมากเลยเนาะ
ก็บอกว่าเคยรัก
แบดแบดอ่ะ จริง
จริง
ฉันมากเท่าไรก็ยังจะรักตลอดไป
ดูแบบขึ้นแบบแบดขึ้นแล้วหล่อขึ้นมาก
Oh baby baby ถ้าเธอคิดว่าเธอไม่รักและไม่เหลือเยื่อใย
จริง อื ม
ได้โปรดอย่าใคร
เออ
ทำให้ฉันหวั่นไหวจะทิ้งกั
ชอบมากอ่ะแจ็คกี้อ่ะลุคเนี้ย
น
จริง
จะพูดว่าเธอยังรักฉันทำไม พูดทำไม
อืม
คือแบบน้องสายตาแบบ
เล่นตลอดเลย
ดีอ่ะ นี่นี่
โอ้โห
จำได้ไหม
แต่ละคนเลือกไม่ถูกเลยอ่ะบิว
วันที่เราเคยคำมันสัญญาจะจริงใจ
เสียงเติร์ดดีมากเลย้เนาะ
โอ เราเข้าใจ
เอ้ยแต่ลุคนี้หล่ออ่ะ
ตอนนี้จะมีอะไรที่เธอปิดบังใช่ไหมถึงไม่ใคร
ใช่ไหม
เออ
คิดว่าฉันไม่รู้ได้ยังไง
ฉันน่ะเป็นนางเอกแล้วหนึ่ง
ไม่ค่อยได้ฟังเสียงของ
แบกกระเป๋า เตรียมจะไปแล้วเธอก็บอกว่าเคย
ปอร์เช่ร้องเท่าไหร่เลยอ่ะส่วนใหญ่จะแรป
เออเออส่วนใหญ่จะแบบแรป
รักฉันมากเท่าไรก็ยังจะรักตลอดไป
เออ
เสียงแจ็คกี้หวานอ่ะ
ถ้าเธอคิดว่าเธอไม่รักและไม่เหลือเยื่อใย
นะ
ได้โปรดอย่าใคร ทำให้ฉันหวั่นไหวจะทิ้งกัน
เพลงมันสนุกขึ้นเนอะ
อืม
จะพูดว่าเธอยังรักฉันทำไม
อื
Oh baby พูดทำไม
ม
เนี่ยตัดไหลละหนึ่ง
อย่าพูดว่ารักกันถ้าเธอคิดจะไป จะพูดอย่างไร
เออ
อ่อนวอนเท่าไรแล้วเธอ
จังหวะใหม่เนาะอันเเนี้ย
ก็ไป
ใช่ปะ
เออ
จะไม่ขออะไร จะไม่ง้อต่อไป
ทำไมเขาแบดจังเลยอะคะชอบจัง
ถ้าเธอหมดใจไม่ต้องพูด
เสียงแจ็คกี้ดีจัง
ว่า
อะไร
ใช่ไหมใช่ไหม
คิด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 ย้ำพูดย้ำทำแต่
เฮ้
มาแล้ว
ไม่เคยเลยสักนิด
ย
พาแลบ
คิดจะไปก็ไปคิดจะมาก็มายังสงสัยว่าเห็นใจเราโดยเห็น
ไม่คิดว่าจะมีแล้ว
เออ
เราเป็นของลดราคาวะ มองดูกันน่าตลกมันโดนมาตรงข้างหน้าแล้วเธอฉลอยความสลดที่มีใจฉันข้างๆจะบ้าจะกล้ามากๆแต่ว่าถ้ามีข้างหน้าจะขอให้เธอน่ะโดนบ้าง
เออ เออ อืม อ
Baby
ว้
ื
baby
าเป็นไรจ้
ม
คิดว่าเธอไม่รักและไม่เหลือใย
าชอบ จะร้องไห้อ่ะ
ได้โปรดอย่า cry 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 ทำให้ฉันหวั่นไหวจะทิ้งกัน
แกเขาแบดมากเลยอะ
ชอบ
อย่าพูดว่าเธอยังรักฉัน
ได้โปรดเธอ baby baby
อื
ถ้าเธอคิดว่าเธอไม่รักและไม่เหลือเยื่อใย
ม
โปรดอย่า cry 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 ทำให้ฉันหวั่นไหวจะทิ้งกันจะพูดว่าเธอยังรักฉันทำไม
เออ
พูดทำไม
จะพูดว่าเธอเองรักฉันทำไม
Oh yeah
เหมือนดีแล้วที่เขาแบบว่าเบลอหน้าผู้หญิงอะ ไม่ใช่เบลอดีแบบว่าถ่ายแค่ครึ่งเดียวอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เดี๋ยวคนอื่นอิจฉากันไปทั่ว
จริง อ
เยื้อันสัตว์สตาร์ไว้ใช่ไหม
ม
เย้ มันชอบอะบิว อ่า
น่ารักเออ
ขี้เล่นกันจังเนาะ
ก็คือคนละลุคกับใน MV เลยนะพอแบบตัดมาเป็นภาพเบื้องหลัง
อืม ใช่ใช่
ว้าวจริง
เมื่อกี้ยังดูเท่อยู่เลย อ่าดีมากเลยอ่ะบิวเพื่อนชอบอ่ะ
ปรบมือค่ะ เออเอาสิ cover ยังไงให้เหมือนเป็นเพลงของตัวเองอะ รู้สึกว่า <laughs> รู้สึกว่า Trinity ก็คือ
เออดี
เป็นแบบนี้กับเราสองรอบแล้วนะรอบนี้รอบที่สองนะรอบแรกเพลงอะไรนะคุยคนเดียวของ
อืม
Three Man Down ก็คือถ้าไม่เคยฟัง
เออ
Three Man Down ก็นึกว่าเพลงนี้คือของ Trinity ค่ะ
ใช่คือทำออกมาได้ดีมากเลยอ่ะเอาจริง
คือแบบว่า จริง ฉันชอบว่ะฉันชอบความแบบ
อะ อย่าง
ฉันนึกว่าเป็นเพลงของน้องเลยหนึ่งแล้ว
อย่าง อืมแต่อย่างแรกเลยอ่ะชอบเสียงร้องของน้องเพลงนี้มากเลยอ่ะ
อืม อืม
แบบว่าอันนี้คือแบบทั้งสามคนเลยนะ
เออปกติ อืมใช่เพราะว่าปกติแจ็คเออไม่ใช่ปอร์เช่อะจะเน้นแรปเราแรปแบบแรปเกือบทั้งเพลงเลยอะไรอย่างเงี้ยเออแต่แบบเราร้องเรารู้สึกว่า
อืม อืม
Trinity หลังๆที่เรา react กันอะเพลงส่วนใหญ่เป็นแบบดุดันใช่ปะเออพอมาเพลง่นี้มันเป็นแบบเฮ้ยขี้เล่น
อืมอืมอืม ใช
look bad bad คือใส่สูทเป็นเหมือนแบบ หัวหน้า boss อะเออแต่ look ทุกคนคือ
<laughs>
bad มากแบบ
ใช่ไหม คือแบบลุคนี้คือแบบดู
ฉันยอมเป็นขอบตลอด
ดูดีดูแบบ
เออลุคก็ดีทำ
เออฉันชอบ อันนี้คือชอบแบบสามคนเลยนะบิวเพลงเนี้ยแบบ
เพลงของ เออ
ชอบแบบชอบทุกคนเลยอะทุกคนแบบดูดีมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเสียงคือตอนที่มันที่น้องเขาร้องแบบคล้ายคล้ายคล้ายมีอยู่ท่อนหนึ่งช่วงหลังๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันแบบเพราะมากเลยเวลาร้องประสานเสียงพร้อมกันอะเออ
อืมอืมอืม อื ม อืมอื
ไม่พูดถึงไม่ได้ก็อาจจะเป็น
ฉันชอบ
part rap ของปอร์เช่
ใช่กำลังจะพูด
<laughs>
คือเราคิดในหัวแหละว่า
อืม
ปอร์เช่ต้องแรปแต่ว่าก็ฟังมาแบบเกินครึ่งแล้วอะก็ยังไม่เห็นแรปเลยนะก็
อ่าใช่ ใช่ไม่คิด ไม่คิดว่าจะแรปด้วยอ่ะเพราะว่ามันก็ดูแบบใกล้ใกล้จะจบเพลงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออเออก็เลย เออก็เลยตัดภาพไปเลยว่าเออเพลงนี้เขาคงมาแบบร้องแหละอะไรอย่างเงี้ยคงเปลี่ยนแนวให้เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแรปก็คือแรปเดือดด้วยนะกับด้วยจังหวะเพลงที่เป็นแบบเออดนตรีแบบ
อืม ใช่ ใช่ เออ ใช่ไหม
โยกโยกอะไรอย่างเงี้ยเออฉันแบบ
แต่
เฮ้ยไม่ได้คาดหวัง
แต่ทั้งเพลงอ่ะคือมีความรู้สึกว่าแบบปอร์เช่จะแบบ ถ้าแบบมีช่วง close up หรืออะไรอย่างเงี้ยที่เป็นฉากน้องเขาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะคือน้องเขาจะใส่ท่าเต้นตลอดกันนึกออกปะ
อืม อืมอืม อืมอืมอืมอื
ฉันชอบตอนนั้นแหละแบบเอออาจจะแบบเป็นภาพ
ม ทุกคน ทุกคนดูมีสไตล์ใช่แล้วทุกคนดูมีสไตล์มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะ
ใช่ใช่ของแจ็คกี้คือเปลี่ยน
แบบรู้เลย
คือเปลี่ยนทรงผมตั้งแต่อันก่อนที่เราดูกันอะเนาะแล้วแบบมาอันนี้คือแบบโอ้โห
อืม เออ
ยังไงยังไงก็ชอบลุคเนี้ย
แต่ก่อนรู้สึกว่าแต่ก่อนถ้ากลับไป react อันแรกๆของเราเราจะไม่ค่อยพูดถึงแจ็คกี้เนาะแต่พอตั้งแต่เปลี่ยนสีผมปุ๊บอะคือแบบไม่ได้ไม่พูดไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยจากลุคเด็กๆก็คือลุคแบบโห
ถูก ใช่
bad boy ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมแล้วแบบอันเนี้ยคือที่แบบ
เออ
ชอบเลยนะคือชอบเสียงเติร์ด
อืม
แบบ
เออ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 
คือเติร์ด เติร์ดเติร์ดคือเสียงเป็น
แล้วรู้สึก
เขาเล่นเสียงเก่งอะความรู้สึกฉันนะ
อ่านนึกออกแล้วรู้สึกว่าสไตล์การร้องของเติร์ดดูเข้ากับเพลงประมาณนี้เนาะ
เออ เออใช่ใช่จริงๆ
เออ แล้วเขา
เติร์ดดูเป็นคนนิ่งๆอ่ะแบบว่าหน้าเขาจะเป็นคนนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันดูแบบ
เออ
เข้ากับอะไรแบบเนี้ย
เออเออเออเข้าใจเพลงไม่ได้
ดูเหมือนเจ้าชู้เจ้าชู้หน่อยๆอ่ะ
เออเออนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบนิ่งๆเจ้าชู้ขี้เล่นหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ เออ
แต่แบบความคาดหวังของเราเปิดมาก็คือชุดสูทก็คือว้าวว้าวตั้งแต่ชุดสูทแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เหมือน moment สามพี่น้องเลยอะเออจริง
แบบว่าใส่สูทแล้วดูดีมากเลยอ่ะ อืม
ชอบ เราก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมว่า cover ยังไงให้รู้สึกว่าเป็นเพลงของตัวเอง
ใช่
มันไม่ได้ง่ายๆเลยนะกับอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วมันก็กลายเป็นว่าแบบติดหูแล้วก็ร้องได้แบบเออมันก็ไม่ได้เหมือนต้นฉบับขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้แบบ
อืมอืม อืม อืมอืม
เขาเรียกว่าอะไรอาท่อนปกติก็ยังคงคล้ายๆกับต้นฉบับเรารู้สึกว่าดนตรีอะไรเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยเออแต่เพราะว่าพอมันมีจังหวะที่เอามาใส่แรปนู่นนี่ตอนหลังๆทุกคนมี
อืม อ่า อืมอืม
signature ในการร้องเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยมันก็จะดูแบบเออนี่คือ
อืมอืม
Trinity จริงๆอะไรเงี้ย
อืม
อืม
คืออันนี้คือเขาก็ทำคิดว่าน่าจะรีมิกซ์หรือว่าทำใหม่ให้มันดูแบบเข้ากับน้องๆเขาแล้วก็ทำให้เพลงมันดูแบบ
อ่า
ดูมีอะไรมากขึ้นอะไรอย่างนี้เนอะ
อืมก็คือแบบชอบชอบ
อืม ใช่ใช่
ตอนแรกในหัวคิดว่า
ฟังแล้วมันก็แปลกไปเลย
เออในหัวอาจจะแบบมีท่าเต้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออแบบหวังนิดนึงให้มีท่าเต้นนิดนึงสักนิดสักหน่อยให้เห็นอะไรอย่างงี้แต่ก็คงมาแบบอ่ะเพลง
เออเนอะ อ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร
ให้อภัย
เออก็ให้ตีแบบ MV ไปเต็มเพลงไปเลยเพราะว่าน้องๆหล่อมากอะไรอย่างเงี้ยจริงๆฉันก็ดูหน้าเขาแหละอะไรอย่างเงี้ยร้องก็แบบ
อืม <laughs>
อ่ะก็เพราะแหละแต่ว่าแบบก็ดูน้องเขาอยู่ดีอะไรประมาณนี้
ต้องขออภัยค่ะในการดูครั้งแรก ดูครั้งแรกส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ประมวลผลเท่าไหร่
โฟกัส เอออะไรประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็คือแบบ
สายตามันไปโฟกัสจุดอื่น ฉันโฟกัส
ถูกค่ะ
ตกใจตั้งแต่ชุดเป็นสูทแล้ว ฉันก็คือแบบหลุดโฟกัสทุกอย่างไม่ประมวลผลอะไรแล้ว
หลุดไปตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
แต่ยอมรับว่าน้องๆเก่งน้องๆเก่งมาก
ดีดี
รู้สึกว่าน้องๆเก่งขึ้นด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ อืมอืมถูกถูก
ก็ หวังว่าจะมีผลงานอะไรแบบเนี้ยออกมาให้เห็นอีกเนาะ
ใช่แล้วก็ยังรอเพลงใหม่ MV ใหม่อะไรอย่างนี้ของน้องๆอยู่นะคะ
ค่ะ
ใช่ตอนนี้แจ็คกี้เขามีผลงานละครด้วยใช่ปะ
ซีรีส์
เป็นซีรีส์ใช่ไหม
อะไรนะ นัดกันก่อนดิ อะไรนะ อะไรนะ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฉันดูอยู่ฉันดูฉันดูฉันดูอยู่
อ่ะดูอยู่ใช่ไหม
ฉันเพิ่งดูอยู่มาพุธพฤหัสฉันดู
โอเค
แต่ฉันจำชื่อไม่ได้เนี่ย
โอเค ทุกคนคะคอมเมนต์มาค่ะ
หายไปไหน
ทุกคนคะคอมเมนต์มาค่ะ
ไม่ต้องขอไหมค่ะ ขอเจิดแบบนึงขอเจิด ฝรั่งนัดกันก่อน อะไรนะ อะไรวะ
คือไม่ได้ดูแต่ว่าแบบเห็นผ่านๆอะไรอย่างนี้ว่าน้องเขาแบบมีแบบละครมีซีรีส์อยู่อะไรตอนนี้
ไม่ นี่
อะไรนะ
จังหวะหัวใจนายสะอาด อุ้ย
หรอ
บลูทูธหลุด เธอได้ยินเสียง
อ๋อ ได้ยินอยู่ อืมโอเคงั้นก็ฝากติดตามผลงานของน้องแจ็คกี้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากผลงานของน้องๆ Trinity ด้วยซึ่งเพลงนี้ออกมาเป็น cover ของน้องๆเขานะคะรู้สึกว่าส่วนตัวประทับใจมากๆมากๆค่ะทุกคนวงเล็บมากมากมาก <laughs> ค่ะ
เต็ม 10ให้เท่าไหร่คะ
เต็ม10ให้100เลยค่ะ
<laughs> โอเค
โอเคโอเค ถ้างั้นก็สำหรับวันนี้เก่งและบิวขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะคะทุกคน
ได้
แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะคะ
ได้ ฝากน้องๆ Trinity แล้วก็
บ๊ายบา ย
Lady2see ด้วยค่ะ
ค่ะ